สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับเพื่อนๆนักศึกษาปีหนึ่งทุกท่านครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผม นายโสฬส สังรวมใจ ตำแหน่ง กำนันตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ในนามของนักศึกษาปีหนึ่ง ระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาสังคม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ วันนี้ขออนุญาตใช้ชื่อกิจกรรมว่า จิตอาสาร่วมกันพัฒนาวัด โดยมีแรงบันดาลใจนะครับ ก็เพื่อที่จะร่วมกันสร้างจิตสำนึก ให้ทุกคนได้หันหน้าเข้าวัดมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นการช่วยชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ มีสติและเกิดปัญญานำไปประกอบการใช้ในชีวิตประจำวันได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองและก็คนอื่นด้วยนะครับสำหรับเป้าหมายก็คือวัดหนองแวงศิลาราม และก็กลุ่มเป้าหมายก็คือพี่น้องประชาชนทายกทายิกา ในเขตพื้นที่วัดหนองแวงหมู่1หมู่9หมู่16 ทุกคนนะครับ เหตุผลที่เข้าร่วมก็เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ ได้สร้างสมบุญบารมีนะครับ ให้ชีวิตจะได้พบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความสำเร็จมีเงินมีทอง เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะครับ และก็ได้นำไปใช้ในการทำบุญต่อยอด ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตนะฮะซึ่งการรับผิดชอบนะครับของโครงการนี้ก็คือเรารับผิดชอบร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำและก็พี่น้องประชาชนทายกทายิกา เป็นทำงานแบบบูรณาการร่วมกันทั้งหมด รับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดนะครับกำหนดระยะเวลาที่ดำเนินการก็คือแค่วันเดียวนะครับ วันเดียวก็คือวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งลักษณะของงานจิตอาสาที่เราลงมาปฏิบัติในครั้งนี้นะครับ ก็คือเป็นการรวมพลังบุญของพี่น้องประชาชน ทายกทายิกาทั้ง 3 หมู่บ้าน ทั้งใส่ชุดจิตอาสา และก็ไม่ได้ใส่ชุดจิตอาสานะครับ บางคนมีก็ใส่ บางคนไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ใส่ชุดธรรมดาลงมาร่วมกันทำงานในครั้งนี้นะครับ การทำความสะอาดในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ การเก็บกระเบื้อง เก็บกระเบื้องหลังคาเดิมนะครับ เอาไว้เป็นที่เป็นทางก็มีการเก็บจำนวนถึง 30 ตันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะมีคณะกลุ่มแม่บ้านนะครับ กลุ่มทายกทายิกา ท่านก็จะได้ไปช่วยกันทำความสะอาดบริเวณกระจกด้านหน้าศาลาตามที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะมีการรวมพลังด้วยความสนุกสนานรื่นเริงนะครับ แต่ละคนที่ร่วมกันทำความสะอาดนี้นะครับ คงจะได้บุญได้กุศลทั่วหน้ากัน และอีกก็ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการล้างนะครับ ล้างในส่วนของพื้นซีเมนต์นะครับ พื้นคอนกรีตบริเวณหน้าศาลาการเปรียญก็จะมีการเข้าสนิมบ้างนะครับ มีขี้ไคลน้ำบ้าง อันนี้ก็จะทำให้คนที่มาวัดนะครับ เกิดอันตรายได้ ก็ต้องมีการทำความสะอาด มีการล้างทำความสะอาดนะครับ ต่างๆ มากมาย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็จะได้เห็นว่า พี่น้องที่ลงมาร่วมงานกันในครั้งนี้นะครับ ทุกคนก็มีรอยยิ้มนะครับ เสียงหัวเราะนะครับ ซึ่งก็ทำด้วยจิตศรัทธาอันเป็นกุศลจริงๆ เนี่ยนะฮะ ที่ทุกคนทำด้วยใจนะครับ ไม่ได้มีความเสแสร้งใดๆ ทั้งสิ้น ก็จะเห็นความตั้งใจ เห็นความรู้สึกที่ดีของพี่น้องประชาชน เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีอย่างมากมายเลยนะครับ สำหรับข้อคิดและการต่อยอดนะครับ คิดว่าวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าคุณจะเคยทำผิดคิดร้ายตกทุกข์ได้ยากนะครับ หรือคุณจะหมดสิ้นหนทางในชีวิตแล้ว หรือสิ้นหวังแล้วในชีวิตนะครับ เมื่อคุณหันหน้าเข้ามาที่วัด วัดจะเป็นสถานที่ในการเยียวยานะครับ เป็นสถานที่พักใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับ วัดคือสถานที่ที่จะนำพาแสงสว่างมาให้กับชีวิตของทุกท่าน จะได้พบแต่ความสุข ความเจริญ พบแต่ความสำเร็จในชีวิต ฉะนั้นแล้วเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมทำบุญและก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจครับ ขอบคุณครับ